กล้องวงจรปิด Hikvision ไร้สาย 100% อย่างที่เห็นนะคะ ตัวกล้องรุ่นนี้เป็นกล้องจากแบรนด์ Hikvision สามารถใส่ได้ทั้งซิม 4G และ Memory Card มาพร้อมกับชุดแผงโซล่าเซลล์นะคะ ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ได้อีกด้วย ว้าวสุดไปเลย อย่างแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ ตัวกล้องเนี่ยตัว body ของเขาจะทำมาจากพลาสติกนะคะ ส่วนตัวกรอบด้านหน้าที่ครอบเลนส์เนี่ยจะทำมาจากโลหะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและความปลอดภัยให้กับตัวเลนส์ของกล้องนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ตัวกล้องตัวนี้สามารถติดตั้งได้ภายนอกนะคะ กันน้ำกันฝนทนแดดทนลมนะคะ หรือพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง หรือกรณีที่ลูกค้าไม่สามารถลากไฟฟ้าเข้าไปได้เนี่ย ตัวนี้ก็เหมาะมากเลยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาสวนอุทยาน หรือแม้แต่กระทั่งไซต์งานก่อสร้างก็เหมาะเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ กล้องตัวนี้จะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลในเรื่องของความละเอียดนะคะ ที่ 30 frame rate พร้อมฟังก์ชัน True WDR นะคะ ที่สามารถย้อนแสงแท้ได้แม้แสงจะจ้าแค่ไหนค่ะ และด้วยความที่เป็นกล้องนะคะ ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ตัวกล้องเนี่ยถ้าแบตเต็มนะคะ และวันนั้นเนี่ยฝนตกหรือฟ้าปิด เรายังสามารถใช้กล้องตัวนี้ได้ หรือยังสามารถที่จะควบคุมตัวกล้องได้เนี่ยอยู่ถึง 5 วันเลยทีเดียว และกล้องตัวนี้นะคะ มีสล็อตหรือช่องที่รองรับการเสียบ SD card นะคะ ได้สูงถึง 256 จิก แถมยังสามารถใส่ซิม 4G ได้อีกด้วยนะคะ กล้องตัวนี้เนี่ยต่อให้ไม่มีเราเตอร์หรือไม่มี Wi-Fi ที่หน้างาน ก็หมดห่วงได้เลย เพราะเราสามารถดูผ่านมือถือได้ โดยการใส่ซิมอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ตัวกล้องเนี่ยยังมีฟังก์ชัน motion detection นะคะ ก็คือตรวจจับการเคลื่อนไหว กรณีที่เรามีผู้บุกรุกนะคะ ตัวกล้องตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนมาที่มือถือของเราทันทีเลย อันนี้ถือว่าฉลาดสุดๆไปเลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับปลื้มรีวิวในวันนี้ ยังไงซะฝากเพื่อนๆนะคะ กดกระดิ่งกดติดตามและกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่มีสินค้าอะไรดีๆนะคะ ที่อยากให้เรารีวิว เม้นต์กันมาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและบ๊ายบาย